บรรยากาศ หลังร้านครับ โอ้มีผักมีพร้อมตัวนี้ ขันจอคักขันจอมือเห็นบ่ บรรยากาศหลังร้าน นี่นี่นี่ วันนี้มากิน ที่หม้อใหญ่ นี่ร้านยโส รถเยี่ยม ถนนร่มเกล้า ซอยสิบเก้า ทับ สามนะครับ มาทางนี้เลย เราเจอร้านอยู่ซ้ายมือครับ ร้านลาบยโส ครับ มีลิ้นย่างปะ เอาเอาลิ้นย่างอันนึง อันดับแรกเอาเบียร์ก่อน <laughs> เอาเบียร์กัน <laughs> เอ้ร้านลาบร้านลาบยโส ครับผม บรรยากาศดีครับ เส้นไปสุวรรณภูมินะครับ เส้นนี้ ที่จะไปสุวรรณภูมิครับซอยสิบเก้าทับสามขนาด ร้านอยู่ประมาณนี้ครับ เข้ามาแวะชิมได้เลยครับร้านนี้อร่อยแน่นอนครับผม บรรยากาศ ดี ร้านเย็นสบายครับ ครับผม เดี๋ยวรออาหารก่อน เรียบร้อยครับนี่อาหาร นี่หม้อเดือดๆแล้ว จิ้มจุ่ม หมูนะครับ ก้อย ลิ้นย่าง ครับผม อันนู้นหม้อไฟ จิ้มจุ่มครับนี่ หมูอันนี้ลิ้น ครับ ลิ้นย่าง อืม ได้แล้วได้แล้ว อาหาร น้ำชา นะ อร่อยอร่อยที่ ลองดู อืม ลิ้นย่างครับ มีก้อย เออคุณก็ก้อยเอา ก้อยขมก้อยขม อืม การครับ นี่หม้อ ไข่ อืม ขมขม ก้อยขมขมครับ เฮ้ยแจ่วขมมาแล้วครับเนี่ย แจ่วขมขมเนี่ย ก้อยขมขม มามาเนี่ย ไป
สั่งว่าขวดน้ำ
ฮะ
สั่งว่าขวดน้ำ
อืม เอาละ แซ่บแซ่บ ครับอืมของแท้ว่าแบบ นี่ คอยผม เลยแก้วเลยเนี่ยดูแก้วเลย อืม อืม จังครับมา ลมเก่าซอยสิบเก้าทับสามครับ ร้านลาบยโส ร้านนี้ไม่ต้องห่วงเลย ลิ้นยางครับ อืม อืมเอาแบบ จำ ย่าง ก้อย แซ่บเลย อืมตัวนี้ ที่เด็ดเลย เดี๋ยวแก้วจังหน่อย อืม ผมคักมาเลย ไป อ๋อ จังเลยครับไปเลย เงยหน่อยเงยยางเลย เนี่ยเพิ่ง ถึงแก้วเลย อืม จังเลยบัดบรรยากาศ ในหลังร้านครับ โอ้ ได้การได้การมาเลย ผมซ่าก่อน อืมซ่ารสชาติเขา แก้วขม สีเลย สุดยอดครับ มามา ท้องแท้เลย อืมนี่เห็นป่ะ จะหน่อย อืม จังจัง อืม อืม ตำ ส้มตำปูปลาร้าครับ ย่าง อืมครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ผม ช่อง MANA channel ครับ อ่ะคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับกินข้าวกัน ขอบคุณครับ